สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอบคุณว่าที่ภรรยาบนเวที หวานหวานหมากขอบคุณว่าที่ภรรยาคิมเบอร์ลี่ กลางเวที รางวัลโทรทัศน์ทองคำ สิบเอ็ด มิถุนายน หกห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีที่ห้องแกลเลอรี่ หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม มีการรับชมทาง พี พี ที วี สามสิบหก ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา วันเดียวกัน งานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือพระเอกหนุ่ม หมากปริญ ในรางวัลดาราชายดีเด่นจากละครเรื่องเกมล่าทรชน งานนี้หมากกล่าวขอบคุณทีมงานนักแสดงผู้จัดละคร นกฉัตรชัย และว่าที่ภรรยาสาวคิมเบอร์ลี่ บอกว่าตื่นเต้นมาก ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ รางวัลนี้ผมคงไม่ได้มา ถ้าไม่ได้ทีมงานที่มีเป้าหมายเหมือนกัน คือทำละครที่ดีด้วยความตั้งใจจริงๆ ขอบคุณทีมงานนักแสดง ขอบคุณพี่ชายพี่นกฉัตรชัยของผมเอง ที่อยู่ในช่วงชีวิตของผมนานเหมือนกัน มีเรื่องเล่าหลายเรื่อง มีทั้งเล่าได้เล่าไม่ได้ เขาเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่า ถ้าไม่มีเขาวันนั้น คงไม่มีชื่อผม หมากปริญในวันนี้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนักแสดงร่วม ขอบคุณว่าที่ภรรยาผมด้วย ที่ช่วยต่อบทให้ผมทุกวัน บอกเลยว่าหวานขนาดนี้ คมชัดลึกบันเทิง ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าในทุกๆเรื่องเลยนะจ๊ะ รวมถึงรางวัลในครั้งนี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ